ค่ะนอกจากจะประสบปัญหาอุทกภัยแล้วนะคะในเรื่องของสาธารณูปโภคในเรื่องของสุขภาพของเด็กนักเรียนเขาก็ไม่ได้ทิ้งค่ะก็ยังต้องมีการดูแลและก็ห่วงใยสุขภาพของนักเรียนนะคะโดยมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ได้เดินหน้าหนุนโภชนาการนักเรียนมอบกระชังปลาให้กับโรงเรียนบ้านหนองบัวจังหวัดน่านเสริมทักษะชีวิตและสุขภาพเด็กในพื้นที่ห่างไกล นางเทียนรัตน์นวมวัฒน์ประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์พร้อมด้วยนางสาวจำลองลักษณ์ก่ายแก้วแรงงานจังหวัดน่านและนางกันนิกาธงยศผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานน่านลงพื้นที่มอบกระชังเลี้ยงปลาให้แก่โรงเรียนบ้านหนองบัวอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านโดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจำนวน 6,000 ตัวจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด น่านผ่านสำนักงานประมงจังหวัดน่านเพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนพร้อมจัดกิจกรรมตัดผมฟรีส่งเสริมสุขอนามัยให้กับนักเรียนโดยมีนางสาวณัฐทินันเบ้าพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวให้การต้อนรับ
โรงเรียนบ้านหนองบัวเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 61 คน ครูและบุคลากรรวม 11 คน มีการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เช่นการปลูกผัก เลี้ยงไก่ และเลี้ยงปลา ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ทางด้านประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ได้กล่าวว่ามูลนิธิเล็งเห็นถึงความสำคัญของโภชนาการในเด็กนักเรียนโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลจึงร่วมกันสนับสนุนเพื่อให้เด็กๆได้รับสารอาหารครบถ้วนและเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงซึ่งจะช่วยเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับเยาวชนในอนาคตค่ะ